เลิกไม่ได้ก็ตามมาโอเคแล้วตรงนี้ครับผมแล้วก็เป็นหินม่วงไปแล้วนี่ได้ หินอะไรวะจำไม่ได้มองไม่ทัน ได้มา200กว่าบาทแล้วก็วายล็อก2ล็อก3ไหลไปยาวๆเต็มล็อกได้มา7,300โอ้โห เชโดแบบนี้มันเหลือจะเชื่อ มันช็อตเมื่อกี้มันเกินปุยมุ้ยครับผมเพื่อนๆ เอาแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนี่อยู่ผมนะฮะยังใหม่ในเช่นเคยเลยนะครับผมนะอ่ะวันนี้กลับมาอยู่เกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับเกมสาวถ้ำวันนี้นะมีทุนอยู่200 บาทนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเล่นเกมสาวถ้ำนะครับผมโดยใช้สูตรเดิมผมเลยครับ auto 10 ครั้งแล้วเปิดเทอร์โบด้วยนะครับผมนะช่วงนี้เข้าเวลาที่ผมเข้ามานะครับผมตอนนี้ 5 ทุ่ม 10 นาทีนะครับผมช่วงนี้เวลา 5 ทุ่มนะครับผมที่ผมชอบเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับผมนะฮะโอเคว่าสูตรแรกของผมก็เหมือนเดิมเลยเปิดหัวเกมด้วยไม้ละ1 บาทนะเพื่อนๆนะไม้1 บาทกด auto 10 ครั้งแล้วเปิดโบไปด้วยนะครับเป็นการเปิดหัวเกมหรือการล้างหน้าเฉือนนะเพื่อนๆนะ กดทิ้งๆไปนะครับผมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับ10 ไม้แรกนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะโอเคนะครับผม มากดไปดอกนี้ไปโอ้โหแล้วดอกนี้พอขยับขึ้นมาไม้5 บาทนะครับผมก็ อยู่ที่ประมาณเกณฑ์นี้นะครับผม 4-5% เงินทุนนะครับผมในการกด bet ในการกดไต่เงินทุนไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ทุนผมค่อนข้างที่จะมาน้อยนิดหนึ่งนะครับผมก็ไปเรื่อยๆชิวๆกันไปนะครับผมช่วงเวลา ค่ำเหรอดึกๆนะช่วงเวลาดึกๆนี้นะอ่ะโอเคมาเอ้าแล้วโอ้โหอยู่ดี scatter หล่นเข้ามาแบบนี้ครับผมโอ้โห งงเลยครับผมอยู่ดีก็หล่นมาแบบนี้ครับผมเอาดีแบบนี้ก็สวยงามดีจ้ะพี่จ๋าเอาดีครับผมแล้วเหลืออีก8เหลือ9 ทีนะครับผมกับคูณ4แบบนี้มา ไม่มี combo ไม่เป็นไรขอคูณมาก็พอนะฮะผมแล้วตอนนี้ได้คูณ6มาแบบนี้สวยงามครับผมโอเคได้มาอีก58 บาทแล้วตอนนี้นะผมยังอยู่ที่คูณ6ยังไม่ขยับไปไหนแล้วนี่หมุนพีอีก6 ทีนะครับผมนะเอามาไปต่อแล้วตรงนี้ได้เจหล่นมาแบบนี้ถือว่าสวยงามครับผมแล้วมีตัวอะไรไหมไม่มีนะผมเหลืออีก4 ทีนะจ๊ะ โอเคไปเงาๆกันไปกับคูณ8แล้วนี้ไม่เป็นไรครับผมได้หินเขียวหล่นมาแบบนี้แล้วก็เป็นเจหล่นมาแบบนี้เอาดีครับผมแล้วนี่เป็นเคหล่นมาแล้วเป็น Y ล็อก2ล็อก3มาแบบนี้เอาดีโอเค105 บาทครับผมแบบนี้แล้วนี่ไปต่อด้วยเคไปยาวๆเต็มล็อกไป320 บาทอันนี้แค่ไม้5 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็นี้ครับผมเป็นรางวัลก้อนโตไหลขึ้นมาครับผม แต่น่าจะไหลไป super mega win ไปเลยนะครับผมโอ้โหกำไร717 บาทมาแบบนี้นะครับผมรวมก่อนหน้าเมื่อกี้ที่มันแตกมานะครับผมแล้วก็ได้มาที่617 บาทนะครับผม แหมแล้วนี่ครับผม Q หล่นไป J หล่นมาแบบนี้แล้วเปลี่ยนเป็นหินน้ำเงินโอ้โหบ้าบอที่สุด <laughs> มาหรือเปล่าวะเอ้ยถ้ามาแบบนี้ก็สวยดีโอ้โหได้มาอีก400จะพี่จ๋า แม่ แบบนี้นะผมสวยงามจัดๆครับเพื่อนๆนะฮะเอาโอเคครับผม รางวัลรวมของเราครับผม scatter ครั้งนี้ 1,296 บาทนะครับผมถือว่าโอเคเลยอันนี้แค่ไม้5 บาทเท่านั้นนะฮะโอ้โห เอานี่ครับผมแล้วตรงนี้10ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น Q หล่นมาแบบนี้ไม่มีอะไร combo เอาไม่เป็นไรนี่ครับบวก J บวกหินเขียวแล้วก็นี่ครับผมเป็นหน้ากากแดงบวกหน้ากากม่วงไปแล้วก็ K หล่นมาต่อ combo ไปอีกโอ้โหไม้5 บาทมาต่อยาวๆแบบนี้จะไม่ให้หยุดพักขยับ bet กันเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โห เจ็ดโดโย5 บาท ไม้5 บาทครับผมโอ้โห มาดิ K หล่นมาต่อโอ้โหเอาพอแล้วขอขยับหน่อยขอขยับไม้หน่อยกำไรไปที่ 1,679 บาทนะเพื่อนนะเหมือนเดิมนะผมเหมือนที่บอกไปตอนแรก 4-5% เงินทุนนะเพื่อนนะผมขยับไปที่ไม้ละ40นะฮะโอเคไปกันต่อด้วย auto 10 ครั้งไปต่อแล้วเปิดโบไปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเอามาดอกนี้สวยได้40คืนมากับโอ้โหเอาไม่เป็นไรเอาก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามเพื่อนๆดูไปวิทยาทานก็แล้วกันนะครับผมนะแต่สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่อยากเล่นที่เดียวกันผมยังไม่มีที่เล่นนะครับผมหรืออยากเปลี่ยนที่เล่นนะครับผมก็ตามผมได้เลยที่คลิปแรกใต้คลิปนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมเลิกได้ก็เลิกซะนะ โอเคตามนั้นนะผมเลิกไม่ได้ก็ตามมาโอเคแล้วตรงนี้ครับผมแล้วก็เป็น หินม่วงไปแล้วนี่ได้ หินอะไรวะจำไม่ได้มองไม่ทัน ได้มา200 กว่าบาทแล้วก็วายล็อก2ล็อก3ไหลไปยาวๆเต็มล็อกได้มา 7,300 โอ้โห เชโตแบบนี้มันเหลือจะเชื่อ มันช็อตเมื่อกี้มันเกินปุยมุ้ยครับผมเพื่อนๆโอ้โหมันโอ้โห แม่เจ้าเว้ยมันจะโหดอะไรขนาดนี้ครับผมแบบนี้ก็ ไม่ไปต่อแล้วได้ขนาดนี้ได้แล้วก็พอเลยครับผมได้อย่างนี้พอเลยได้อย่างนี้พอเลยครับเพื่อนนะโอ้โหแล้วแบบนี้แตกอะไรโหดอะไรขนาดนั้นนะครับผม แตกแบบนี้ก็พอแล้วครับผมเลิกเลยเลิกเลยครับผมไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วนะฮะ โอเค 9,500 นะครับผมโอ้โหพอเลยดันขึ้นมา40แล้วแตกเมื่อกี้ผมพอเลย เอาเพื่อนนะเพื่อนๆผมพอแค่นี้ดีกว่านะโอ้โหทุน200ครับผมกำไรไปถึงเกือบหมื่นเลยทีเดียวนะฮะเอาโอเคครับผมสำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้ดีกว่านะไม่ไปต่อแล้ว ยังไงก็ฝากเวลากันด้วยนะครับผมเวลาเล่นก็ประมาณ5 ทุ่มนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับผมที่ผมเล่นนะตรงนี้นะครับผมและสำหรับเพื่อนๆไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับผมสำหรับคนไหนที่ไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นะ เย่